สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะ มา ทำอะไรสักอย่างนะ ในการวันนี้นะคะเรามีภารกิจจะมามอบหมายให้เราทำกัน เดี๋ยวให้เธอให้ตัวเองทำอ่ะ ก็คือภารกิจนี้เลยภารกิจ สร้างบ้านนะคะเริ่มจากแรกเลยขอบอกก่อนเราพักครู่นะ แต่ทุกคนวันนี้เราไม่ได้จะมาทำอันนั้นจริงๆหรอก วันนี้เราจะมาบอกประวัติของไมครับได้ยินเสียงเพลงนี้ไหม เนี่ยมันมาจาก Plants vs Zombies นะคะ ที่ตอนที่เราสามารถปลูกต้นไม้ได้แบบไปปลูกต้นไม้ได้ที่มันสามารถรดน้ำแล้วก็ไปซื้อของให้ต้นไม้เวลามันจะเกิด เนี่ยคุ้นๆใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็ต่อไปนะคะ ตัวละครในนี้ จะดูเหลี่ยมใช่ไหม แต่ทุกคนลองสังเกตที่หน้าแกะดู เนี่ยเวลามันกินได้เฮ้ย ทุกคนเราอย่าง checkpoint เลย เราเจอแกะชมพู นี่แกะที่หายากที่สุดเรามาดันมาเจอเฉยเลย ดูดิ เห็นไหม ขอปลูกน้องไว้ก่อนละกันเดี๋ยวน้องหาย เดี๋ยวนอนหาย ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ เราพูดอีสานเป็นนะ มาเนี่ย มาเนี่ย นี่เป็นไง น้องคือน้องแกะสีชมพูแสนน่ารัก เป็นไงทุกคนเราอย่าง checkpoint เลย ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันได้อยู่กับน้องแกะเนี่ยและต่อ บ๊ายบาย